สวัสดีครับวันนี้ลุงป้อม fishing จะพามาตกปลา นี่ก็เพิ่งลงเบ็ดเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะดูว่ามันจะมี ไซส์ไหนกันตัวนี้ ตกปลานิลวันนี้ปลานิลตามคลองเหมือนเดิมครับ
เหยื่อล่ะคะเหยื่อ
เหยื่อก็ใช้เหมือนเดิมสูตรเดิม มะขวิดกับไข่เขียว ผมเหมือนเดิมแต่ก็ปั้นลูกเล็กๆ
โอเค
ตัวหนึ่งครับ ใช้ ฝ่ามือ5 โล พอได้ต้ม แล้วก็ตัวใหญ่เลย ติดไม่ติด ติดนะ ว่ามันติดออกมาแล้วโอ้ ปลาตะเพียนน้อย <laughs> ไม่ไหวปลานิลน้อยอ่ะลูกปลานิล อีกผลงานหนึ่ง
อย่าเป้าอย่าเป้า
เอาละวะ
โอเค
เอาจัดไป ตัวแน่นอน ติดไม่ติดติดไม่ติด โอ้พอได้พอได้
ลุ้นค่ะลุ้นลุ้น
โอ้ตะเพียน
โอ้ยตัวน้อย
ตะเพียน อีกตัวครับอีกตัว
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ดูท่าลุงป้อม fishing
รุดแล้วเนี่ย รุดแล้ว
ตัวที่สองของวัน
ตัวที่สอง
ไซส์ ครึ่งโล
ไซส์5 โล ปล่อยปลาตะเพียน ดูตัวนี้นะครับ ไซส์ครึ่งโล
ครึ่งโลอะไรคะ2 ขีดค่ะ
ได้แล้ว พอได้ต้ม ถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วครับ โดยใส่ซ้อน ในบ้านเฮาเอิ้นบ่วง นี่ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดกับข้าวกินแล้วครับ แลงนี่ เอาไว้ต้ม ตอนนี้หลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็แยกปลาตะเพียนมาเฮ็ดปลาส้มครับ นี่น้ำเข้ามา เทใส่เข้าไป เพื่อดับคาว คั้นออกก่อนครับ อันดับแรก คั้นเพื่อให้คาวมันออก ล้างคาวมันออก ครั้งแรกที่เฮ็ด ลองเบิ่งปลาส้มครั้งแรก มันก็มีปลา กระเทียมตำละเอียดแล้วก็เปลือกออก นี่ก็เกลือ แล้วก็ข้าวเหนียว เอาเกลือทาปลาให้ได้ทุกตัวทุกตัว ใส่เข้าไป เพื่อตัว จะได้ครบ
เค็มอย่าใส่หลายหลาย
เค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่ อยากเปรี้ยว เปรี้ยวมากก็ใส่เกลือทีละตัว ต่อไปก็เอาข้าวเหนียวครับ มาบายใส่น้ำ แล้วก็กระเทียมมาลงต่อ ยายเข้ากัน เฮ็ดให้มันเยื่อยๆออกจากกันนะครับ คลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ละเอียดออกมาจักหน่อยแล้วก็เอาไปผสมกับปลาเลยครับ ยัดใส่ท้องนำ ต่อไปครับ จนเนื้อมันนิ่มครับ คั่นไปเรื่อยๆ มันนิ่มครับ คั้นจนเนื้อมันนิ่ม แล้วก็เอาข้าวเหนียวนี่แหละครับ ยัดเข้าไปในท้องมัน ทีละตัว แล้วก็เก็บใส่กระปุกครับ เข้าตู้เย็น ผู้ใดมักเปรี้ยวหลายก็ไว้จัก 3-4 มื้อ ไว้โดนมันเปรี้ยวโดน ปิดเข้าตู้เย็นไว้ ปิดฝาเข้าตู้เย็น ปิดให้สนิท ข้าวที่เหลือนี่ก็เขี่ยลงไป โอเค ปิดฝา นำเข้าตู้เย็นไว้ นำไปแช่ตู้เย็นจัก 3 มื้อพุ้นค่อยออกมากินบัดนี้